สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนั้นเรา แนะนำวิธีการลดน้ำหนักใช่ไหมคะ แล้วก็แบบหน้าสดนะ วันนี้เราแต่งหน้ามาแล้วค่ะ ค่ะ ก็เราเข้าไป ดูไกด์ไลน์นะ ก็เข้าไปเรียนกับคุณหมอที่สอน คลิปลดน้ำหนักนะคะ มีหลายท่าน คราวนี้ก็ ใครที่ ดูคลิปแล้วไม่ get นะคะ ไม่สามารถทำได้ ก็ต้องลงเรียนคอร์สออนไลน์กับคุณหมอ คราวนี้เราฟังแล้ว โอเค เรา get อย่างที่เราบอกว่ามันขึ้นมา สี่ถึงห้า กิโล จากน้ำหนัก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เราเนี่ยนะ แล้วมันดีดกลับขึ้นมา เพราะเราทานเก่ง แต่ช่วงที่ทานไม่เก่ง มันก็ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด นะคะ แต่ว่ามันผอมแบบว่า ไม่มี กล้ามเนื้อนะ มันผอมแบบผอมไปเลย เหมือนคนขาดสารอาหาร อันนี้ก็โอเค แล้วก็ ดูฟังไป แล้วเราก็ยังไม่ get ก็ต้องเข้ามาดูอีกว่าอ๋อสารอาหารต้องถึงโปรตีนต้องถึง ตอนนั้นลงทุนเลย ซื้ออาหารเสริมที่เป็นโปรตีนเวย์นะคะ มาทานค่ะ มันถึงจะค่อยๆลง เพราะว่าบางทีเรากินโปรตีน คืออยากเอาลงเร็วๆอะค่ะ แต่ก็ต้องออกกำลังกายทุกวันเลยนะ ทุกวันเช้าเย็นค่ะ ตอนแรกก็ออกเยอะหน่อย สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วจากนั้นก็เดี๋ยวนี้เหลือแค่ห้านาทีละค่ะ ทำแค่ ทำแค่ท่านี้เอง ท่านี้ แต่ก่อนนี้เล่น แต่ก่อนนี้เล่นอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้ เยอะมากนะคะ เยอะมาก อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เยอะมากค่ะ แล้วก็อย่างนี้ด้วย นะคะ ชกมวยชก มีหมด เพื่อให้มันได้หัวไหล่นะคะ มันก็ เออ มันได้ มันได้จริงๆค่ะ ใส่เสื้อผ้าแล้วสวย เนี่ยค่ะ กางเกงเราเบอร์ แอล นะ เราต้องเอาตัวหนีบเลย มันไม่ มันหลวมหมดอะค่ะ เราไม่กล้า อะไรนะ ใส่ ชุด ทูพีช มัน <laughs> มัน โชว์สรีระเกิน มันก็คือมันไม่ได้ เราเป็นหน่วยงานองค์กรรัฐวิสาหกิจนะคะ เราไม่อยากให้ภาพลักษณ์เราเสียอย่างนั้น ก็เลยอันนี้คือชุดที่โอเคละนะคะ ก็คือเกงขาสั้นกับเสื้อแขนกุดนะคะ ก็จะเห็นว่าโอเค กล้ามเนื้อนะ กล้ามเนื้อค่ะ ขานะ สะโพกนี่มันจะไม่ มันจะยุบลงไปเลยนะค่ะ มัน มัน มันจะ ก้นมันจะไม่ เนื้อมันจะไม่เยอะค่ะ กลายเป็นกล้ามเนื้อ แต่ตรงเนี้ยมันจะไม่ผาย มันแล้วแต่คนนะคะ สรีระร่างกายผู้หญิงแต่ละคนไม่เหมือนกัน สะโพกผายไม่ผายนะคะ บางคนก็ตรงๆค่ะ อย่างเราค่ะ เนี่ย มันจะไม่ผาย แต่เราชอบหุ่นนางแบบค่ะ ผอมๆ ผอมๆ หน้าอกก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะคะ เราไม่ได้มีลูกค่ะ ก็สวยงามใส่เสื้อผ้าก็จะสวยงามนะคะหน้าอิ่มเต็มคนออกกำลังกายนะหน้าอิ่มเต็มไม่ใช่หน้าตอบนะนี่ในวัยสี่สิบแปดนะคะแต่แต่งหน้าแล้วดูดีกว่าเนาะเราก็แต่งแค่ทาแป้งผสมรองพื้นเขียนคิ้วนะคะแล้วก็ทาลิป ชอบลิปสีแดงแต่ก่อนชอบสีชมพูนี่ก็ชอบสีแดงแล้วก็จะไม่มีอายแชโดว์อายไลเนอร์นะคะแก้มปัดแก้มไม่ทำแล้ว เพราะว่าแต่งหน้าเยอะแล้วเหมือนงิ้วแต่งอ่อนๆจะดีกว่าก็ไม่เชิงแต่งอ่อนนะเพราะลิปสีแดงพอดีเราเป็นคนผิวขาว แล้วลิปสีแดงก็จะขึ้นค่ะอันนี้มันเป็นกล้องหน้าถ้ากล้องหลังเห็นชัดกว่านี้นะ <laughs> ค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ใช้แอปแบบไอ้นั่นนะแอปที่มันให้แบบ ลบรอยตีนกาไม่นะคะก็มีตีนกานั่นแหละเห็นไหมคนวัยสี่สิบแปด โอเคนะก็แนะนำเท่านี้ก็คือทานอาหารลดพวกข้าวแป้งน้ำตาลที่จะไปเข้าไปในร่างกายแล้วเปลี่ยนเป็นไขมันอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็อดอะอดมีเวลา ไอ เอฟ เขาเรียก ไอ เอฟ อดอาหารบ้างให้ได้เกินสิบสองชั่วโมงมันก็จะเริ่มดึงไขมันในร่างกายมาใช้แล้วนะคะ นะคะโอเคค่ะงั้นคลิปนี้เราไปเท่านี้นะคะไว้คราวหน้ามีอะไรก็จะมาบอกนะคะสวัสดีค่ะ